บริษัทซุปเปอร์จิ๋วจำกัด สแน็คแจ็ค ซูโม่ โตโร่ ทิวลี่ทวิน เสนอ
สวัสดีครับทุกเช้าวันเสาร์และวันอาทิตย์พบกับพี่ซุปและซุปเปอร์จิ๋วในภารกิจท้ากับทายครับ วันนี้เราต้อนรับน้องๆ และกองเชียร์จากโรงเรียนปัญจทรัพย์มีนบุรี ภารกิจแรกในช่วง Super Challenge ไปพบกับน้ำฟ้าและฟ้าใสครับ สวัสดีครับ สัปดาห์นี้เราจะได้ทราบแล้วว่าใครจะได้เป็นแชมป์ประเทศไทย
เข้าสู่สัปดาห์แห่งการตัดสินแชมป์กับการแข่งขันกระโดดเชือกสามัคคีปี 6 รอบชิงชนะเลิศประเทศไทย บันทึกและรับรองสถิติโดย Ripley Believe It or Not สถานการณ์ในตอนนี้ครับ ทั้งโรงเรียนอนุบาลศรีขอรภูมิ และโรงเรียนชินุกูลวิทยา เหลือการกระโดดอีกแค่ทีมละ1ครั้ง แต่อนุบาลศรีขอรภูมิกุมความได้เปรียบด้วยสถิติที่เหนือกว่า มาดูกันครับว่าสุดท้ายแล้วทีมไหนจะคว้าแชมป์ในปีนี้ แชมป์ภาคอีสานครับอนุบาลศรีขอรภูมิจากสุรินทร์ลงสนามเป็นครั้งสุดท้ายกับ 230 คน มาลุ้นกันว่าพวกเขาจะทำได้หรือไม่ 230 คนครับเป็นจำนวนที่สูงมาก นอกจากชินุกูลวิทยาแล้วไม่เคยมีทีมไหนทำได้มาก่อน มาเอาใจช่วยพวกเขากันนะครับ
ได้เหรอครับมา ครั้งที่10ติดนะครับธงแดงขึ้นครับโอ้โห
โอ้โห อนุบาลศรีขอรภูมิครับพลาดไปอย่างน่าเสียดาย โอกาสตอนนี้ตกอยู่ที่แชมป์เก่า3สมัยแล้วครับ ครั้งสุดท้ายกับการตัดสินแชมป์ครับ ชินุกูลวิทยาจากประจวบคีรีขันธ์ เรียกที่ 236 คน ถ้าทำได้จะคว้าแชมป์ครับ และจะเป็นสถิติใหม่ของประเทศไทย
นักเรียนไม่มีโอกาสแก้ตัวแล้วนะครับ ตั้งใจทุกครั้งเวลากระโดดตั้งใจทุกครั้ง นับจังหวะฟังจังหวะให้แม่นเห็นทุกคน ทุกคน ทุกคน
ถ้าชินุกูลวิทยาทำสำเร็จครับ ครั้งนี้จะเป็นแชมป์สมัยที่ 4 ของพวกเขา แต่ถ้าพลาดครับ แชมป์จะตกเป็นของโรงเรียนอนุบาลศรีขอรภูมิทันที
ศรีวิทยาลัยจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับกระโดดครั้งที่3ทำไม่ได้นะครับแชมป์ในปีนี้นะครับได้แก่โรงเรียนอนุบาลศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์ครับ ตบมือให้กับโรงเรียนชินกูลหน่อยครับ ชินกูลครับปรบมือให้กับอนุบาลศรีขอรภูมิหน่อยครับ ขอเชิญตัวแทนรับมอบโล่รางวัลด้วยนะครับโล่ประกาศเกียรติคุณนะครับ แชมป์ปีนี้ได้แก่โรงเรียนอนุบาลศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์
และนี่ก็คือบทสรุปของการแข่งขันที่ส่งเสริมความสามัคคีของเยาวชนไทย กับ Snack Jack Super Challenge และกลับมาติดตามโครงการดีๆได้ใหม่ในโอกาสต่อไปครับ
Super Challenge ท้ากับทาย ข้อนี้พี่ซุปขอท้าพวกเรากระโดดเชือกสามัคคีครับ กระโดดเชือกสามัคคี10 ครั้งทำได้เข้ารอบครับ โอ้โหกระโดดดีมากครับ ไม่น่ามีปัญหาครับ อีก2 ครั้งครับอีกครั้งเดียวครับ ยอดเยี่ยมครับทำได้ครับเก่งมากครับได้ขึ้นยานอวกาศไปปกป้องโลกครับ สำหรับทางบ้านนะครับพี่ซุปมีคำถามถามพวกเราว่าก่อนจะมียางลบคนสมัยก่อนใช้อะไรลบดินสอครับทราบแล้วรีบเข้ามาตอบที่ Facebook ซุปเปอร์จิ๋วนะครับ อ้าวผมมือกับน้ำฟ้าและฟ้าใสหน่อยครับเก่งมากครับ
ร่วมส่งเสริมพลังสามัคคีกับสแน็คแจ็ครสหมึกทรงเครื่องและหมึกสาหร่าย ร่วมทดสอบพลังกายพลังใจในช่วงซุปเปอร์เกมกับซูโม่
ได้เวลาของภารกิจในช่วงซุปเปอร์เกมนะครับพบกับปกป้องและไอซ์ครับ สวัสดีครับ และนี่คือซุปเปอร์เกมรูปโฉมใหม่ครับกับการตะลุยดินแดนวรรณคดีไทยครับเปิดประเดิมเกมแรกไปพบกับเกมที่มีชื่อว่าพระอภัยมณีครับ
ซุปเปอร์เกมใหม่กับวรรณคดีไทย เมื่อเด็กๆเข้ามาสู่โลกแห่งวรรณคดี มีหรือที่แก๊งขี้เกียจจะไม่ตามมา
สวัสดีค่ะ น่ารักไหม ซุปเปอร์เกมเนี่ยเขาเปลี่ยนเป็นตะลุยวรรณคดีไทยหัวหน้าแก๊งก็เลย สวยไหม ผีเสื้อสมุทรค่ะ แต่ว่าเกมแรกของเราครับเกมของซูโม่มินิคุกกี้มีสุดสาครมี อันนี้ ทำไม มีผีเสื้อสมุทรสองตัว อ๋อ นี่คุณครูใช่ไหมครับ
ค่ะ
เราได้จับคุณครูมาเป็นตัวประกัน อ้าวคุณครูครับหนูจับคุณครูมาคุณครูเข้าได้ไหมโอ้กงจะพังไหมเนี่ยโอ้โห ถ้าน้องทำไม่ได้ <laughs> คุณครูเปียกนะคะ สุดสาครคนแรกนะคะชื่อว่านาวิกพร้อมแล้วไปได้ครับขี่ม้านิลมังกรให้ได้กระดานจะยกขึ้นเรื่อยๆแต่งตัวให้เรียบร้อยขี่ม้านิลมังกรให้ได้แล้วไปยืนที่เกาะแก้วพิสดารของเรา ไปที่เกาะแก้วพิสดารให้ได้ นั่นแหละ จับ เอา ทำได้ทั้งนั้นนะคะเราก็ มาถึงคนที่สองแล้วนะคะชื่อว่า น้องภู อ่ะโอ้โหดูท่า ภูพร้อม ไปได้ ภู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 เร็วๆภูเร็วๆใส่เกือกด้วยใส่เกือก ไปแล้วครับไปแล้วไปแล้วจับปัดเฮ้ย ม้าไม่มีดอกยาง เฮ้ยเฮ้ย คือเกือกเนี่ยไปทาง ม้าไปทาง ไม่สำเร็จนะครับ คุณครูเปียกนะคะ สุดสาครคนสุดท้ายชื่อว่าน้องขิงเฮ้เทิบเฮ้เทิบเทิบเทิบระวัง ไปได้ ใส่เร็วๆเร็วๆดีลูกเนี่ยฝึกไว้ตอนเช้าตื่นสายเนี่ยคุณครูก็ตีเราได้ มาทีลูกมาเออ เฮ้ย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  เขาเรียกว่ารีบเกิน ลูกแม่เป็นอะไรลูกดูคึกเป็นพิเศษแล้วคนที่สามตกน้ำไปอย่างนี้โอ้โห คุณครูก็เปียกสิคะคุณขา และในด่านของซูโม่มินิคุกกี้ทำสำเร็จไปถึงเกาะแก้วพิสดารมากแค่หนึ่งคนรับรางวัลจากซูโม่มินิคุกกี้ไปเลยครับ
ซุปเปอร์เกมท้ากับทาย ข้อนี้พี่ซุปขอท้าพวกเราด้วยเกมโดดทับเกาะครับ ปกป้องหรือไอซ์ใครคนใดคนหนึ่งกระโดดขึ้นเกาะได้เข้ารอบครับ ไปครับ แม่ แรงส่งไม่พอครับโอกาสขึ้นกับไอซ์ครับ ไปครับ 1 2 3ได้ครับ ทำได้ครับยอดเยี่ยมครับ ได้ขึ้นยานอวกาศไปปกป้องโลกครับเก่งมาก สำหรับทางบ้านนะครับพี่ซุปมีคำถามถามพวกเราว่าก่อนจะมียางลบคนสมัยก่อนใช้อะไรลบดินสอครับทราบแล้วรีบเข้ามาตอบที่ Facebook ซุปเปอร์จิ๋วนะครับ เก่งมากผมให้เพื่อนอีกทีครับเก่งเหลือเกิน
ร่วมทดสอบพลังกายพลังใจในช่วงซุปเปอร์เกมกับโตโร่
สนุกกันต่อกับซุปเปอร์เกมนะครับไปพบกับปันหยีและแวววาวครับ สวัสดีครับเกมต่อไปเป็นเรื่องราววรรณคดีของรามเกียรติ์นะครับจะไปลุ้นกันว่าหนุมานจะสามารถหยุดพระอาทิตย์ได้หรือไม่
ในด่านของโตโร่ <laughs> ด่านนี้ต้องต่อสู้กับดวงอาทิตย์ของหัวหน้าแก๊ง <laughs> ถ้ายืนได้ ก็ผ่านแต่ถ้ายืนไม่ได้ตกน้ำนี่โอ้ นางสนม นางสนมโดนทำโทษแน่นอน <laughs> มาดูคนแรกเลยครับน้อง บอสเข้าประจำที่ครับ มา ดวงอาทิตย์ซีกแรก วาด ซีกที่สองลุยโค้ง โอ้ย ซีกที่สามครับ ปล่อยได้ครับ อืดอืดโอ้โหเพราะฉะนั้นน้องบอส คนแรกสำเร็จครับ มาถึงลิงตัวที่สองครับน้องเจมส์ อ้าวเจมส์จะลงน้ำเหรอ ฮึบโอ้โหท่าทุลักทุเลมากพร้อมแล้ว ดวงอาทิตย์ซีกแรก ปล่อยได้ แรงแรงปั๊บปั๊บ ซีกต่อไป ไป นี่ขนาดเราแอบขี้โกงนะเนี่ย ไป นั่นแหละโอ้ย น้องมีดีเตรียมตัวโอ้ ฮิวนี่ พร้อม ไปได้ครับ โอ้โหโอ้โหโอ้ยซี่ต่อไปท่อนกลางไป นั่นไงนั่นไงลงไปหน่อยแล้วซี่สุดท้าย ลุย
ซุปเปอร์เกมท้ากับทาย ข้อนี้เราต้องทายว่ามีดีจะสามารถหยุดพระอาทิตย์ได้หรือไม่
ไม่น่าได้อะค่ะอาทิตย์อันส่วนสุดท้าย
ครับ
พุ่งเข้ามาแล้วทีนี้มีดีเหมือนจะหล่นน้ำแล้วอะค่ะ
เสียหลักแล้วนะ
ค่ะ
แวววาวเห็นด้วยเปล่า
เห็นด้วยค่ะ
มีดีจ๋าเพื่อนก็บอกว่าดูเราไม่น่าจะผ่านด่านได้จริงหรือเปล่าจ๊ะ
โอ้ยมันช่างเจ็บใจ และในด่านของโตโร่ครับ คุณครู รอด รับรางวัลจากโตโร่ไปเลย
ไม่ถูกจ้า เป็นกองเชียร์นะครับเอาปรบมือให้เพื่อนหน่อย ภารกิจสุดท้ายพบกับบาร็อกและเบสครับ สวัสดีครับ คือว่าเกมนี้นะครับต้องเอาใจช่วยไกรทองว่าจะสามารถพิชิตบุกถ้ำชาละวันได้หรือไม่
ด่านของทิวลี่ทวิน <laughs> ด่านนี้ไหลมาช่วยมาสเตอร์ให้ได้ <laughs> ถ้าไม่ได้ นี่เป็นตับลูกโป่งพร้อมแล้วเข้าสวย ไปได้ หล่นน้ำโดนจุกเข้กินดีคะอย่างนี้ <laughs> คนแรกมาไม่ถึงนี่ทำไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นคุณครู คนที่สองครับพร้อมแล้วเตรียมตัว โฟกัส พร้อมนะไปได้ โฟกัสมา ไปตอนไหนอะ แล้วมาเนี่ยกระแทกปากเข้เต็มๆเลยควักเข้ามาเนี่ยคนที่สองทำได้ คนที่สามได้แก่น้องเพชรครับ ไปได้ เอาเราลุกที ลุกไม่ไหว เอาไม่ช่วยเลยอะ เพราะฉะนั้นครับในด่านของ ทิวลี่ทวินผ่านปากเข้มาได้สองคนครับรับรางวัลจากทิวลี่ทวินไปเลย
ร่วมทดสอบพลังกายพลังใจในช่วงซุปเปอร์เกมกับทิวลี่ทวิน
ซุปเปอร์เกมท้ากับทาย ข้อนี้พี่ซุปขอท้าพวกเราด้วยเกมสไลด์หลบโป่ง ใครคนใดคนหนึ่งฝ่าด่านลูกโป่งมายึดพื้นที่กรีนโซนได้เข้ารอบทั้งคู่ครับ เบส ไปครับ โอ้โห โชคดีเบส โอกาสสุดท้ายบารอกพร้อมเริ่มครับ ไปแล้ว มา ไม่ได้ครับพื้นที่ยังเหลือฝั่งสีน้ำเงินอีกเยอะเลยครับบ๊ายบาย และสำหรับวันนี้นะครับโรงเรียนปัญจทรัพย์มีนบุรีได้ไปปกป้องโลก2ทีม รวมพลังปกป้องโลกนะครับถ้าทำได้สำเร็จวันนี้พี่ซุปมีอุปกรณ์กีฬาและคอมพิวเตอร์มอบให้กับโรงเรียนของเรารวมมูลค่า 30,000 บาทครับปกป้องโลกครับ เกือบโดนครับ อุกกาบาตเดินทางแล้วครับ อุกกาบาตเดินทางมาแล้ว เดินทางมาเรื่อยๆนะครับเล็งไว้ลูกเล็งไว้เกือบโดนครับยังไม่ได้ครับเล็งครับเล็งเดินทางมาแล้วครับเบาไปลูกเบาไปใกล้โลกมากครับใกล้โลกครับ โอ้โห อุกกาบาตชนโลกแล้ว
ร่วมสร้างสรรค์เยาวชนโดย สแน็คแจ็ค ซูโม่ โตโร่ ทิวลี่ทวิน
มาเป็นสมาชิกแฟนเพจซูเปอร์จิ๋วกันดีกว่านะครับค้นหาคำว่าซูเปอร์จิ๋วใน Facebook คลิกไลค์หรือว่าถูกใจ เท่านี้ก็ได้เป็นสมาชิกของเราแล้วนะครับ ทุกสัปดาห์พี่ซุปมีกิจกรรมให้ร่วมสนุก สัปดาห์นี้ถามว่าก่อนจะมียางลบคนสมัยก่อนใช้อะไรลบดินสอกันนะ ทราบแล้วรีบเข้ามาตอบนะครับ แล้วก็อย่าลืมแวะมาเยี่ยมชมทักทายกันด้วยนะครับพี่ซุปซุปเปอร์จิ๋วนะครับและขอฝากแฟนเพจน้องใหม่นะครับแวะไปได้เลยที่แฟนเพจซุปเปอร์จิ๋วแมกกาซีนครับ พบกันใหม่นะครับวันเสาร์และวันอาทิตย์หน้านะครับสำหรับวันนี้
สวัสดีครับ
เย้